ค่ะทริปนี้เป็นทริป
แต่งตัวคนเลี้ยงมากกันเนี่ย
การเดินทางของเส้น
รู้จักกันแล้วนะไอ้หมีนะ
มันหูจักอยู่ว่าค่ะ
เถาวัลย์ทองคำ
แต่ว่าก็เข้ากันวันค่ำแต่ว่า
ผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของวังชิ้นนะคะ
ผลไม้มันลอง
เถาวัลย์ทองคำ สร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพที่วังชิ้นนะคะทริปนี้ CBT พามาดู เถาวัลย์
เนี่ยจะได้กันนะ
เป็นยัง
เจ้า
หาตาตังเจ้า
เป็นผีแล้วก็เป็นอย่างเขากระหายเลยนะ
ค่ะ
จ้ะไอ้น้อยนี่อย่างนี้ลูก มีเฮ้ยให้อย่างนะ
นี่ นี่ให้แล้ว
งานจากบ้านกลับมาแล้วก็มาเดียวท่านมาเรียกแอร์ตังมาเลิกกับแต่งกันน้อยเลย
เกี่ยวบ้านนี่ เรื่องกับแบบนี้มันเรื่องกับแฟอะไร เดี๋ยวไปถ่ายไลน์มา
เออมาทายในบ้านปนม
อันนี้เป็นเถาวัลย์ที่ต้มแล้วมันก็ค่ะ
ใช่แล้ว
เจ้าต้มแล้วเจ้า
ต้มเสร็จต้องตากมันก็เจ้า
เจ้าตากเจ้าถ้าว่า
เจ้าพอจะมาสานเนาะเขาก็ต้องมาแช่น้ำค่ะแช่น้ำการแช่น้ำนี่ก็ใช้ระยะเวลาต่อใดคะเนี่ย
เจ้า เจ้า มันก็เป็นต้องเป็นคืนเจ้าเป็นวันหนึ่งเจ้ามาแช่เจ้า
อ๋อ 1 คืน1วัน
เจ้า
เยอะได้
เพื่อให้
คือเส้น
เถาวัลย์ตัวเนี้ย
ออนตัว
อ่อนตัวเนาะเพื่อจะเขาจะมาฉีกคือเป็นเส้นแบบตัวนี้
ใช่เอามาไหล
เพื่อจะได้เหลาหรือว่าสาน เป็นผลิตภัณฑ์ได้เนาะ
เจ้า
ระหว่างสารก็ต้องจุบน้ำตลอดนะแห้งกี่ได้นะมันฮะ
ต้องถ้าแห้งมากะ
อันนี้คือขั้นตอนการสาน เถาวัลย์ทองคำที่เราเตยมาดูถึงวังจิ้นนะเจ้าเนาะ
เจ้า
เถาวัลย์ทองคำสร้างรายได้ ระหว่างตีสานก็ต้องมีการชุบน้ำอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เกิดการยืดหยุ่นของเส้นนะเจ้าเนาะ
เจ้า
อ๋อ เจ้าใช้กรรมวิธีตีละเอียด ประณีตและใส่ใจงานทุกชิ้นนะเจ้าเนาะ
เจ้า
หนึ่งชิ้นเนี่ยใจระยะเวลาเหมือนกับเจ้า
ถ้าเฉพาะแต่ว่าเป็นตัวนี่ประมาณวันหนึ่งก็เขาได้ประมาณสี่ใบเจ้าถ้าเขาแต่บสำเร็จ
อ๋อ
แล้วแต่งานง่ายงานยาก
อีแต่นะ
อ๋อ
แต่งานนี่จะเร็ว
มันจะเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เจ้า
ถ้าชิ้นใหญ่จะ
มีเฮ้ย
ใบหนึ่งประมาณ3 วันเนาะ
อันนี้ตีชุดใหญ่เพิ่นเนาะอ๋อเนาะ
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะเออ เดี๋ยวไปดูพุ่นมันจะมีไส้ใหญ่อยู่พุ่น
เจ้า เจ้าเพราะเป็นงาน handmade เนาะที่เปิ้นทำในชุมชนเปิ้น
หมี
มีมานี่มีมาทำไมเนี่ย
หมีนี่ดื้อแต่นะ
เดี๋ยวต่อไปเขาจะไปดูการเดินทางของเส้นเนาะก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เจ้า เจ้า
พอดีทริปนี้ CBT แปะเปิ้นได้มาท่องเที่ยววังชิ้น
อ๋อ
เลยมาดูงานหัตถกรรม สินค้าโดดเด่นของวังชิ้น เจ้า เจ้าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกบ้านหนึ่งเนาะที่เป็นสินค้าที่มีชิ้นใหญ่ขึ้นกว่านี้
เจ้าเจ้า เจ้า เจ้า
เจ้าขอบคุณค่ะ
เจ้าเจ้า
กี่วันเจ้า
เจ้าตอนนี้
อุ้ยสวัสดีเจ้า
เจ้า
มาอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่
เจ้า
เปิ้นผลิต
กลุ่มเดียวกันนั่นเนาะ
เถาวัลย์
ผลิตภัณฑ์เถาวันทองคำของวังชิ้น อันนี้จะเป็นขนาดตีใหญ่ขึ้นนะเจ้าเนาะ
เจ้า เอาก่อนนะ
มาเป็นพรีเซนเตอร์
ฝ่ายไทยคุณนายพรีเซนเตอร์นะคะ ผู้บริหาร CBT เราจะเป็นพรีเซนเตอร์เอง
แหมน้อยอะพี่น้อง
ฮะเขาอย่างใส่ดิใส่โทรศัพท์ได้เนาะ
อันนี้ทำเป็นกระเป๋านะเจ้าเนาะ คุณนายจะโพสให้ดู สวยเลิศค่ะ ขอเป็นภาพนิ่งไปตั้งแหมฟังหนึ่งเลยเจ้า ส่งเสริมชุมชน
อ๋อเนี่ยเอาให้กันเดียวอีก
ภาษาเก๊กค่ะ
ไปทำปุ้นเจ้า
จะได้แหละ
เราบอกเราบ่ได้สักอย่างอ่ะบ่บอนปุ๋ยอ่ะ
บอกว่าน่ะวันจะได้รู้ถึงวันสุดสีนี่เนาะ
โอ้ยสักสี่คนนะลุงมีค่ะอย่างต่ออันหรอ เนาะ
ถึงวันนี้
เออใช่เตรียมยกอย่างอ้างนะเออ เออใส่ยืดใส่ยืดใส่ยืด